กำลังฉีดอยู่แล้วสิวหนองมันก็พุ่งกระเด็นเข้ามาแล้วก็บวกกับวันที่ปั่นเลือดแล้วหลอดเลือดมันกระเด็นแตก สงสัยอยู่คำถามหนึ่งอยากถามมานานแล้วไม่เคยได้ถามทำไมต้องเป็นรูปบอลลูนฮะ การสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ ร้านแว่นครับผม มาทำอะไรที่ร้านแว่นนะฮะถึงเวลาที่สายตาสั้นลงอีกแล้วเหรอไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับประเด็นที่เรามาในวันนี้นะครับก็คือเกิดจากเรื่องพี่หมอไปทำหัตถการนะครับตามคลินิกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่หมอทำพวกเสริมความงามใช่ไหมมันก็ต้องมีเคสพวกแบบฉีดรักษาฝ้ารักษาสิวหรือว่ากระทั่งการแบบเอาเลือดตัวเองมาปั่นแล้วก็ฉีดหน้าที่เราเรียกว่า PRP นะครับก็ทำกันเป็นประจำนะฮะเหตุมันเกิดอย่างนี้เว้ยคือพี่หมอเปลี่ยนแว่นมาแล้วทุกคนจำแว่นก่อนนี้ได้ไหมพี่หมอจะทรงเล็กกว่านี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นทรงที่ใหญ่ขึ้นทำไมถึงเปลี่ยนตอนนั้นที่เปลี่ยนเพราะว่ามันกระเด็นเว้ยเวลาฉีดแล้วพวกเลือดหนองคิดถึงเวลาแบบรักษาสิวอะแล้วน้องแบบกำลังฉีดอยู่แล้วสิวหนองมันก็พุ่งกระเด็นเข้ามานะฮะคือเราคิดว่ามันใหญ่พอที่จะป้องกันแล้วแหละมันก็คือช่วยรักษาตาพี่หมอมาระดับหนึ่งแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งครับรู้สึกว่าเชี่ยมันกระเด็นเข้าข้างๆครับฟิว <laughs> อันนี้ก็คือแบบหลบไม่ได้แล้วเข้าตาเต็มๆเลยแล้วก็บวกกับวันที่ปั่นเลือดแล้วหลอดเลือดมันกระเด็นแตก แล้วคือพรวดเข้ามานะครับแว่นแบบนี้คิดว่าใหญ่แล้วก็กันไม่ได้ก็เลยไป research มาครับไปหาว่าแพทย์โดยเฉพาะเนี่ยถ้าจะเอาแว่นแบบที่เป็นมี shield ป้องกันหน้ามีรุ่นแบบไหนบ้างนะครับซึ่งถามว่าอ้าวพี่หมอใส่ face shield eye shield ไม่ได้หรอมันใหญ่และจะบอกว่าทำหัตถการไม่ถนัดและถ้าเกิดจะเอา goggle แว่นอะมาใส่เป็นแว่นซ้อนแว่นโอ้โหเขาบอกเลยว่าบรรลัยมากในการทำเคสนะฮะเพราะมันหนักด้วยดังนั้นวันนี้พี่หมอเลยได้ทำการสำรวจมาแล้วครับว่ามีแว่นรุ่นไหนบ้างซึ่งมันคือรุ่นนี้ครับผม แท้มันคือแบรนด์ Shader นั่นเองนะครับไปหามาคือตอนนี้น่าจะมีอยู่แค่แบรนด์เดียวแหละที่ทำรุ่นนี้ออกมานะครับมันชื่อรุ่นว่ารุ่นชิลครับผมสมชื่อเลยฮะก็คือเป็นทรงที่มีการป้องกันด้านข้างเดี๋ยวขอมาดูแว่นอันนี้ขออนุญาตนะฮะอันนี้เราขอทางร้านถ่ายทำแล้วเรียบร้อยนะฮะไหนๆก็คือจะมาตัดแว่นของตัวเองแล้วก็เลยคิดว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าเฮ้ยแว่นตามันสำคัญอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการป้องกันลูกตาเราคือมันไม่ได้แค่สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงแล้วจบมันมีป้องกันมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเลนส์ตัวทรงอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ถามว่าพี่หมอเอามาทำอะไรนี่ให้ดูก่อน แทน มีโซนด้านข้างครับเป็นชิลตัวนี้สามารถกันการกระเด็นของพวกสารคัดหลั่งได้หรือกระทั่งพวกหินพวกเศษดินเศษทรายอะไรอย่างเงี้ยบางทีงานสายอื่นที่ไม่ใช่สายการแพทย์นะครับที่เขาจะต้องมีวัตถุกระเด็นขึ้นมาตัวนี้สามารถป้องกันตาได้เดี๋ยวทดสอบให้ดู ชิวครับ ชึบ เห็นไหมเวลาใส่เข้ามาเขาจะค่อนข้าง protect เลยปิดตั้งแต่ข้างล่าง เรายุคนี้เราใส่แมสอยู่แล้วเนาะดังนั้นข้างล่างเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ด้านข้างอ่ะเนี่ยตรงนี้สำคัญซึ่งรุ่นเนี้ยมันไม่มีเห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดมีสารคัดหลั่งใดๆกระเด็นเข้ามาจะด้านข้างด้านไหนก็ตามค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างกันลมไม่ดีด้วยตอนนี้ใส่แล้วอ่ะความรู้สึกจะค่อนข้างแตกต่างอ่ะอันนี้ให้ดูไว้ก่อนว่าเล็งรุ่นนี้เอาไว้นะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวขอผ่านขั้นตอนตามปกติก่อนละกันของการตัดแว่นนะครับว่าจะต้องวัดสายตาเลือกลงเลือกเลนอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยแล้วก็เดี๋ยวไอเนี้ยระหว่างตอนรอแว่นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันมีดียังไงบ้างฮะ สวัสดีครับอันนี้ก็มาตัดกันให้ดูกันเลยนะฮะโอเคอันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ดูไว้2ตัวอันนี้ต่างกันยังไงนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ต่างกันที่ทรงของแว่นนะคะ
ทรงแว่น
อันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมอันนี้จะเป็นทรงกลมค่ะ
ทรงกลม
ค่ะ
เดี๋ยวขอเทียบดูแป๊บ
ได้
ทุกคนดูในกล้อง เห็นไหม อันนี้ทรงกลมอันนี้เป็นดูทรงเหลี่ยมต่างกันนิดหน่อยนะพี่หมอตอนแรกดูอ่ะพี่หมอมองว่าทรงกลมอ่ะน่าจะเหมาะกับหน้าของทรงผู้หญิงอะไรเงี้ยถ้าเกิดใส่กับหน้าพี่หมออาจจะดูเล็กกว่านิดนึงเดี๋ยวไปลองให้ดูอีกทีนึงนะฮะอ่ะโอเค
ลองดูทั้งสองทรงก็ได้ค่ะ
กรอบมีประมาณนี้อ่ะทีนี้ค่าสายตาไม่ได้วัดนานแล้วล่าสุดตัวนี้ตัดไปประมาณ2ปีเกือบ 3ปีก็ก่อนหน้านี้มันเคยขยับขึ้นแค่
อ่า ค่ะ
step เดียว
อืมแต่จริงๆก็ควรวัดใหม่นะคะ
คนวัดใหม่อะเนาะ
ใช่ค่ะต้องวัดสายตาแล้วก็เดี๋ยวมาดู เลนส์ที่จะเลือกใช้อีกทีนึงอะค่ะ
ได้ถ้าอย่างเงี้ยครับแว่นตัวเนี้ย
ค่ะตาม ค่ะ
สามารถใส่เลนส์แบบไหนได้บ้าง
จริงๆใส่ สายตาเดิมคุณหมอเยอะไหมคะ
500ขวา 500ซ้าย 450
ห้าร้อย ถ้าคุณหมออยากได้แบบบางอะค่ะก็ต้องเลือกเป็น index ที่เป็นแบบบางขึ้นไปเป็น1.6เลยอะค่ะถ้า 1.5เนี่ยจะหนาเกินไปแล้วก็มีน้ำหนักนิดนึงใช่ใช่ค่ะ
อืม อ๋อ แล้วก็คือที่เคยไปตลาดมาจะมีปัญหาว่าอย่างตัวหมอเองอะแต่ก่อนชอบเอาแว่นกันแดด
ค่ะ อ่า
เอามาถอดเลนแล้วก็ใส่เข้าไป
ค่ะ
ก็จะพบปัญหาว่าเขาบอกว่าเอ้ยมันใส่กับบางเลนไม่ได้ เพราะอย่างกับบางเลนอย่างเงี้ยใส่แล้วมันเข้ากับกรอบไม่ได้เดี๋ยวเลนมันจะแตกนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึใช่
มีผลมากไหมฮะ
ก็มีผลนะคะจริงๆถ้าสายตาเยอะๆอะค่ะถ้าใส่กรอบที่มันมีขนาดแบบบางเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเลือก index ที่ไม่ถูกต้องอะค่ะเลนส์มันจะกระเทาะได้ค่ะคุณหมอใช่
อ๋อเช่นนี้นี่เอง
ใช่ค่ะเลนส์มันก็อาจจะกระเทาะได้แต่ว่าถ้าเลือกเป็นเลนส์เหนียวหรือเลนส์แบบบางแล้วก็เหนียวด้วยมันก็จะ protect สายตาได้ด้วย
ความแข็งแรงของกรอบก็มีผลด้วยถูกไหมฮะ
มีด้วยค่ะมีด้วยมีผลค่ะ
นี่ไงพวกเจ้าอ่ะชอบไปซื้อกรอบตามตลาดนัดแหละแล้วเอามาเปลี่ยนแค่เลนอ่ะอันนี้ระวังไว้ให้ดี
อ่า ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คือเลนมันแพงเข้าใจแหละว่าอยากเปลี่ยนกรอบบ่อยๆแล้วก็แบบเอาแค่เลนไปเปลี่ยนใช่ไหมแต่คือถ้ากรอบมันไม่แข็งแรงที่หมอเคยเจอมาแล้วเว้ยคือแค่แว่นตกทีเดียวกรอบแตกเลนยังอยู่นะแต่กรอบแตกไปแล้วแล้วคือเลนไม่แตกก็จริงแต่เลนอ่ะมีบิ่น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มีบิ่นด้วย
อืมใช่ใช่ค่ะ
เสียเลนเลยซึ่งไม่สามารถจะเอาไปใส่ต่อได้อะไรเงี้ยก็จะระวังจะเสียตังค์ฟรีเอาที่หมอพูดเมื่อกี้ทั้งแบบเปลี่ยนสีเลนได้ตัดเลนขอบางแต่ว่าไม่ได้เอาของแสงฟ้า
ค่ะ ค่ะ
รวมๆแล้ว กับค่ากรอบเท่าไหร่ครับจะดูว่าเตรียมงบมาพอไหมบอกก่อนว่าวันนี้เตรียมงบมาประมาณ 25,000 ถึง 30,000 ดูนะครับว่าวันนี้แว่นเราจะเกินงบไหม
อ่าโอเค ถ้าเป็นกรอบแว่นตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 1,990
เดี๋ยวนะขออีกทีนึงเท่าไหร่นะฮะ
1,990ค่ะ
ถูกมาก ถูกมากสำหรับพี่
อันนี้จะได้หลายฟังก์ชันด้วยนะคะ
แต่ว่าเมื่อกี้จับ ใช่คือตอนนี้เราจับมาพี่หมอรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนพลาสติกก็จริงแต่มันแข็งแรงนะเว้ยคือตอนที่แบบเราถ่างเรากางออกมามันมีความยืดหยุ่นมากหลายคนจะค่อนข้างกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกมัน fix อย่างเงี้ยมันจะบีบหน้าไหมหรือว่ามันจะยืดมันจะหักไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ สามารถปรับได้นะคะ
ปรับได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปรับได้ ปรับความกระชับได้ปรับให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงได้อะไรเงี้ยสำหรับแบบบางทีใส่ไปแล้วหน้าอาจจะช่วงขมับใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเราก็ปรับได้ค่ะ
นี่ แต่บางคนเขาแบบตอบอะไรเงี้ยก็บีบได้อะไรอย่างงี้
ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดหลายคนนะหลายคนคิดว่าถ้าเป็นกรอบประเภทเนี้ย
ปรับแต่งได้
ปรับไม่ได้แต่จริงไม่ใช่นะฮะถ้าเกิดปรับอ่ะคือมาให้ร้านปรับให้อย่าปรับเองนะพี่หมอเคยแบบอุ๊ย <laughs> จับดันเข้าดันออกหักคามือเลยนะ เฮ้ยถือว่าราคากรอบถูกมากสมเหตุสมผลโอเคเรื่องกรอบสบายใจคิดว่าไม่เกินงบแล้ววันนี้
รวมเลนส์ก็จะอยู่ที่ 13,975 บาท
เฮ้ยไม่ถึง 15,000
ค่ะ
โอเคราคา accept ได้ถือว่ารับได้งานก็น่าจะเป็น option นี้เลย
ได้ค่ะ
ได้ฮะแต่ต้องดูก่อนว่าสายตาเปลี่ยนไหม
ต้อง ค่ะเดี๋ยวต้องวัดสายตาอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปวัดสายตากันดีกว่าทุกคนโอเคครับก็ระหว่างรอวัดสายตา ก็เลยมาดูสีดูกรอบก่อนอ่ะมาดูใกล้ๆตอนนี้ที่เห็นนะฮะมันจะมีสีเป็นสีใสอันนี้เป็นสีชมพูใช่ไหมชมพูนิดนึงอันนี้เป็นสีแบบสีส้มก็ไม่ส้มทีเดียวเรียกว่าสีชาไทยดีกว่าสีชาไทยอันนี้สี ออกเป็นสีฟ้านะครับฟ้าน้ำเงินเล็กน้อยแล้วก็มีสีเขียว ประมาณนี้ที่เห็นแต่ว่าในแต่ละอันอ่ะเท่าที่เห็นอ่ะมันจะมีอยู่2ทรงด้วยกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวมาลองทีละอันดีกว่าแล้วคนคิดว่าพี่หมอเหมาะกับทรงไหนเดี๋ยวเม้นบอกด้วยข้างล่างนะฮะแต่ว่าพี่หมอมีในใจไปแล้วเดี๋ยวดูว่าทุกคนอาจจะคิดตรงใจพี่หมอหรือเปล่ามาเดี๋ยวเราไปลองทีละอันเลยฮะ เคยสงสัยกันไหมว่าแบบเครื่องวัดพวกนี้ที่เราเคยแบบเวลาวัดสายตาที่เห็นแบบทั้งลูกบ้านลูกบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังเครื่องอ่ะเขาเห็นอะไรกันถ้าวันนี้สงสัยวันนี้ทุกคนจะได้เห็นนะฮะไปวัดสายตาเถอะ จะบอกว่าไม่เคยวัดเครื่องแบบนี้คือเครื่องที่เคยวัดอะตั้งแต่เด็กยันโตนะไม่ไฮโซขนาดนี้รู้สึกอันนี้แบบมันมีฟังก์ชันวูบวาบที่เพิ่มขึ้นมานะที่รู้สึกเลยไอมีส่งมีแสงเนี่ยไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ตอนนี้สงสัยอยู่คำถามหนึ่งอยากถามมานานแล้วไม่เคยได้ถามทำไมต้องเป็นรูปบอลลูนฮะ
ทำไมต้องเป็นรูปบอลลูนใช่ไหมจริงๆมันจะมีรูปบอลลูนกับรูปบ้าน
ใช่ ใช่เห็นทั้งสองแบบเลยมีรูปบอลลูนกับรูปบ้าน
ใช่ มันจะ พูดง่ายๆก็คือเวลาเรามองต้องการให้คนที่ตรวจอะครับมีจุดที่มองจะสังเกตนะครับเวลาวัดอยู่เครื่องจะขยับคือเลื่อนเข้าเลื่อนออกตอนนั้นเครื่องกำลัง หาจุดโฟกัสของเราอยู่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงต้องมีแค่บ้านกับบอลลูนทำไมถึงแบบเป็นรูปแบบรูปหมารูปแมวหรือว่า <laughs> รูปอย่างนี้ไม่ได้มัน
จริงๆรูปสัตว์มีนะครับ
มีด้วยเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้แต่ว่าเป็นรูปอะไรก็ได้
ใช่ครับ
แปลกจังแล้วทำไมเขาคิดถึงสองรูปนี้เนาะหรือว่าเป็นที่รุ่นบริษัทที่เขาผลิตมาเขาทำแค่บอลลูนกับบ้านอ๋อ
ใช่ครับ ใช่
เคลียร์ทุกคนสรุปก็คือไม่มีนัยยะแบบอะไรนะฮะว่าทำไมต้องเป็นบ้านหรือบอลลูนนะฮะสรุปก็คืออยู่ที่บริษัทที่เขาผลิตนะฮะว่าเขาอยากทำรูปอะไร มีรูปอื่นด้วยนะจะลองดูว่าใครเคยเจอรูปไหนก็คอมเมนต์ไว้บอกพี่หมอได้นะฮะ ระหว่างรอแว่นนะครับก็ปกติใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะครับในการรอแว่นอ่ะทีเนี้ยก่อนจะกลับมาแบบเช็คคร่าวๆก่อนทีเนี้ยก็มีคนสงสัยไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่ได้มีค่าสายตาพี่หมอแค่กรอบอย่างเดียวเนี่ยมันช่วยอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าราคากรอบ 1,990 บางคนรู้สึกว่ามันแพงแต่จริงๆแล้วอะถ้าดูฟังก์ชันหรือ option แล้วจริงๆอะเฮ้ยก็ถือว่าไม่ได้แพงนะถ้าเป็นกรอบเฉยๆแบบกรอบทั่วๆไปถ้าขึ้นระดับหลักพัน 1,900อย่างเงี้ยอ่ะเขาอาจจะโปรโมทว่ามันเป็นขาไทเทเนียมอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเจ้าแว่น Shader ตัวนี้นะเห็นกรอบแบบนี้เนี่ยแต่ว่าผลิตมาจากโพลีคาร์บอเนตฮะมาดูก่อนมีอะไรบ้าง 1 ที่สำคัญเลย body ทั้งหมดทุกสีที่เห็นตรงนี้นะฮะกัน UV ได้หมดเลยนะ full protection ก็คือทั้งแต่ตัวเลนส์ไม่ใช่กันแค่เลนส์อย่างเดียวแต่ตัวกรอบด้านข้างทั้งหมดคือกัน UV นะ2ที่เห็นชัดๆมากคือเรื่องของการป้องกันอ่ะมาดูใกล้ๆทุกคนจะเห็นไหม ด้านข้างและดูจากทรงสรีระตรงนี้เวลาเขาใส่แมสอ่ะเขาเรียกว่ามันจะมี anti fog หมายความว่าเวลาเราใส่ลมมันต้องตีขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะพุ่งมาใส่เลนเราทำให้ฝ้าขึ้นสำหรับคนใส่แว่นแล้วใส่แมสแต่ว่าตัวเนี้ยมันช่วยลดได้ด้วยสรีระที่เขาออกแบบมา2ข้อนะข้อ3ครับผมที่มันแถมมากับตัวเนี้ยเด่นชัดๆเลยคือเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกคนจำคลิปของพี่หมอได้ใช่ไหมคือแว่นตัวนี้ทุกคลิปเลยที่ออกกลางแดดเลนจะเปลี่ยนสีถามว่ามันดียังไงมันช่วย soft สายตาถนอมสายตาทำให้เรารู้สึกไม่ได้ปวดตาหรือว่ามันดูจ้าแสงเกินไปอะไรแบบนี้ดังนั้นด้วยตัวกรอบพวกนี้แม้ไม่ได้เปลี่ยนเลนมันเปลี่ยนสีได้เองอยู่แล้วโดยธรรมชาติดังนั้นคนที่ไม่ได้มีค่าสายตาสามารถใส่ได้นะครับ พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนสีก็เลยออกมา test ข้างนอกนะฮะอันนี้พี่หมอมาใส่ข้างนอกแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้คือยังไม่โดนเห็นไหมว่าสีเปลี่ยน ทุกคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพี่หมอดูข้างบนฟ้า ตอนนี้มันคือเย็นแล้วเว้ยไม่มีแสง ไม่มีแสงเลยแล้วทำไมเลนถึงเปลี่ยนสีได้คือจะบอกว่าบางทีอะแสงอาทิตย์ไม่จำเป็นต้องส่องหน้าตรงๆถึงจะเปลี่ยนสีครับคือดูไม่มีแดดอะไรเงี้ยมันจะมีรังสี UV อยู่นะฮะทุกคนดังนั้นรังสี UV อยู่ใกล้ตัวมากๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ได้แค่เป็นเลนเปลี่ยนสีเฉยๆแต่ว่าด้วยเลนแถมของเขาอะ blue block ด้วยนั่นหมายความว่าตัดแสงสีฟ้าได้นะครับดังนั้นใครที่ใส่มาแค่ถนอมสายตาหรือว่าจะกรองแสงสีฟ้าแต่ไม่ได้มีค่าสายตาพวกนี้ก็คือน่าจะ full protection ได้ครบเลยและคุณสมบัติสุดท้ายนะครับก็คือเห็นเป็นแว่นพลาสติกแบบนี้หลายคนจะคิดว่ามันบอบบางไม่ใช่ฮะถ้าเกิดเป็นแว่นตามตลาดนัดที่เราเคยฉันเนี่ยถ้าเป็นแว่นอย่างเงี้ยเราดัดอย่างเงี้ย จะบอกว่ามันหักแล้วนะเว้ยอันนี้คือเขาสามารถดัดตามสรีระโครงหน้าได้ถ้าใครแบบหน้าอ้วนหน้าผอมขมับตอบแล้วมันดูไม่แน่นอ่ะมันสามารถดัดได้ แต่ถ้าเกิดไม่กล้าดัดไม่เป็นไรมาที่ร้านได้นะฮะเดี๋ยวที่ร้านเขาช่วยดัดให้แต่ว่าอย่างเงี้ยค่อนข้างคงทนดังนั้นอย่ามองว่าเฮ้ยมันเป็นแค่กรอบพลาสติกเฉยๆอ่ะมันจะอ่อนแอไม่ใช่นะฮะคือถ้ามันมาราคา 1,900 ขนาดนี้มันก็ควรได้ option อย่างนี้แหละก็คือถือว่าคุ้มราคานะฮะ มอเตอร์ไซค์ผ่านไปช่างมัน <laughs> นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแว่นตัวเนี้ยที่พี่หมอตัดเลนแล้วเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวอีก 2-3 วันมารับนะครับ
A few moments later.
ครับตอนนี้ก็หลังจากที่เรานั่งรอไปรอมาใช่ไหมฮะก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับโดนแว่นอันที่สอง
โดนแว่นอันที่สอง
โดน2อันเลยตอนนี้ก็กำลังจ่ายตังค์อยู่นะฮะโดนตัวไหนได้บ้างเมื่อกี้โดน shader เพราะว่า shader เราจะมาทำงานใช่ไหมทีนี้พี่เดินมาต๊อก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 จะมีตัวหนึ่งที่น้องเบนซ์ใส่ insert ไว้ให้แล้ว เรียบร้อยนั่นคือตัวนี้ฮะให้ดู เดี๋ยวขอดูหน้าตาแว่น ตัวนี้ครับ ทุกคน ทุกคนทุกคนดู คือทำให้พี่ตัดสินใจแบบเลือกไม่ยากเลยเว้ยเห็นป่ะดังนั้นพี่มีข้ออ้างเว้ยในการซื้อแว่นว่าสายตาพี่เอียงมากขึ้นอ่ะใช่ไปคิดทุกคนเห็นพร้อมกันในคลิปใช่พี่เอียงมากขึ้นพี่มองไม่สบายตานะฮะสายตาเพิ่มขึ้นอีก step ด้วยดังนั้นมันเป็นเหตุอันดีที่ควรต้องเปลี่ยนแว่นเพราะว่าเดี๋ยวเวลาขับรถกลางคืนมันจะอันตรายไม่ทุกอย่างคือข้ออ้างนะฮะแค่อยากได้แว่นใหม่เฉยๆคือแค่เดินผ่านเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมันวางอยู่บนสมุดเนี่ยเหมือนสมุดเล่มนั้นอะตรง shelf นั้นนะฮะทุกคนแล้วมันก็ทำเงินพี่ปิวจากกระเป๋าไปเลย <laughs> นะฮะนี่ก็เป็นขั้นตอนการจ่ายนะครับก็คือสรุปคือโดน2อัน1อันจะมาใส่แทนแว่นนี้นะครับอันที่2ก็คือใส่ตอนทำงานนะจ๊ะอันนี้ก็เตรียมครับไป <laughs> รับเรียบร้อย นี่ทุกคนเห็นป่ะคนจริงอ่ะเขาต้องจ่ายกันจริงแบบนี้เว้ยแบบไม่ใช่มารับ review เข้าใจป่ะ ตอนนี้เขามีแบบสาเหตุที่เขารับบริการใช่ป่ะ คือตอนเนี้ยต้องแยกบิลนะคือมันมีบิล shader อันหนึ่งแล้วก็มีบิลของไอ้เจ้าตัวเนี้ยอันหนึ่งอันนี้มันแว่นรุ่นอะไรนะฮะ
ก็ติ
Gothic ครับ Gothic
ก็ติของสวิตเซอร์แลนด์
Gothic ของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะของสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วนะฮะ นี่ทุกคนดูเหตุที่เข้ารับบริการเขามีแบบเรื่องมองไม่ชัดเลนเดินไม่ชัดทำแว่นเพิ่มเติมคอนแทคเลนส์แก้ไขเลนส์นี่อื่นๆอยากได้ <laughs> เฮ้ยเหตุผลแค่นี้จริงคือแค่อยากได้เว้ยถูกใจไม่มีคำว่าแพงทุกคนจำไว้นะฮะ ประมาณนี้ต้องมีเซ็นตรงไหนอีกบ้างไหมฮะกันไหมไม่เห็น ครับผมก็ เรียบร้อยครับขอปิดเงินเลย เดี๋ยวบ้านแตก <laughs> เดี๋ยวบ้านแตกโอเคครับเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราไปรออีกทีวันรับแว่นเลยนะฮะทั้ง2ตัวนะจ๊ะเจอกันครับ
Day 2.
และแล้วก็มาถึงวันที่เราได้รับแว่นแล้วนะฮะ ท่านอันนี้จะต่างกับตอนที่ดูนี่ถ้าทุกคนมองจะเห็นว่าใส่เลนส์แล้วนะฮะเรียบร้อย ดูจากความวุบวับของภาพหลังเลนแล้วจะเห็นว่าสายตานี่สั้นมากจริงๆนะฮะไหนจะมีเอียงด้วยเดี๋ยวเรามา test กันหน่อยชวบ อันนี้เนื่องจากว่าเปลี่ยนเลนไปนะฮะก็เลยจะต้องปรับตัวนิดนึงเฮ้ยโอเคเลยน่าดูเด็กไหมอะทุกคน ทันแจ้งนะฮะซึ่งระหว่างที่พี่หมอสั่งตัดไปอ่ะทางร้านเขาก็ได้แจ้งทางแบรนด์ไปใช่ไหมว่าเอ้ยขายกรอบออกแล้วนู่นนั่นนี่แล้วทีเนี้ยแบรนด์อ่ะรู้จักพี่หมอพอดีเขาเลยบอกว่าพี่หมอทำคลิปไปด้วยคือไม่ได้ตั้งใจหรอกก็คือเราคิดจะทำอยู่แล้วเขาเลยบอกว่าไหนๆก็ทำคลิปไปถ้าเกิดใครดูคลิปพี่หมอแล้วมาสั่งแว่นของ Shaders รุ่นนี้ตามพี่หมอนะฮะสามารถใช้โค้ดของพี่หมอได้นะครับจะได้ส่วนลดอีก 10% ด้วยนะครับก็เป็นโค้ด shader underscore แล้วก็ตามด้วยชื่อห้องพี่เลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ ตรงนี้อ่ะตามนี้เลยนะฮะก็ถ้าใครซื้อตามเขาบอกคนเนี้ยให้เวลาได้2เดือนหลังที่หมอลงคลิปไปก็น่าจะลงคลิปช่วงปลายเดือนนะ2เดือนก็มีเวลาอยู่ถ้าใครจะตัดตามก็ตัดได้เป็นไง ดูเด็กนะดูแบบเหมาะเป็นคุณหมอนะฮะอย่างน้อยก็คือตรงเนี้ยเราก็กันกระจายกันเลือดกันหนองได้แบบปลอดภัยมากขึ้นนะฮะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนั่นเองครับผมเดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับลองไหมเอากันนี่ดูโอ้ย ดูเด็กป่ะโคตรเด็กอะชอบมาก